อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซียะตะวัลลัศศอลิฮีนวัลอากิบะตุลิลมุตตะกีนวะลาอุดวานะอิลลาอะลัศศอลิมีน อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮ์ดะฮุลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันมะซีดะอัมมาบะ อัลลอฮุมะอินนานัสอะลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกันฏอยยิบันวะอะมัลันมุตะกับบะลา อัลลอฮุมะอาตีนุฟูสนาตักวาฮาซักกิฮาอันตะค็อยรุมันซักกาฮา อันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ในการหยิบยกหนังสือเพื่อที่จะมาศึกษาสิทธิของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หนังสือตำราเล่มนี้ชื่อว่าหนังสือตำราฮุกูกุสซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมอะลัลอุมมะห์ สิทธิต่างๆของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ที่ทุกคนนั้นจำต้องปฏิบัติ หนังสือตำราเล่มนี้ผู้ประพันธ์มีชื่อว่าศาสตราจารย์ดอกเตอร์ซอเลห์บินอับดุลอาซีซบินอุสมานซินดีฮาฟิซะฮุลลอฮ์ ท่านเป็นหนึ่งในบรรดานักวิชาการและเป็นคณาจารย์ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยอิสลามณนครมะดีนะห์ และเป็นอาจารย์ที่สอนในมัสยิดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็เข้าสู่ในสิทธิที่หก ในหัวข้อเรื่องนั่นก็คืออัดดุอาวัลอิสติฆฟารุวัตตะรัดดีอันฮุม การขอวิงวอน ให้แก่พวกเขาและการขออภัยโทษให้แก่พวกเขา และการกล่าวถึงเมื่อเวลาถูกอ้างพาดพิงไปยังรายชื่อของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ให้เรานั้น ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ทรงพอพระทัยแก่พวกเขาด้วยกับถ้อยคำที่ว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮุ ขออัลลอฮฺทรงพอพระทัยให้แก่ เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ คำพูดของท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้พูดดีมากพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน พูดถึงสัญลักษณ์หรือแนวทางเอกลักษณ์ของแนวทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ในการ ขออภัยโทษ ในการวิงวอนขอ ในการดูอาให้พวกเขานั้น ได้รับความพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านได้กล่าวว่าฟะอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์มุจมิอูนะอะลาอันนัลวาญิบะอัสซะนะ อะลัยฮิมวัลอิสติฆฟารละฮุมวัตตะเราะฮุมอะลัยฮิมวัตตะรัดดีอันฮุม ท่านได้กล่าวว่าดังนั้นแนวทางของชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ถือเป็นเอกลักษณ์ เพราะพวกเขา มีมติเอกฉันท์กัน ว่าแท้จริงจำเป็นจะต้องปฏิบัติ ในการยกย่องแก่เหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และขออภัยโทษให้แก่พวกเขาตลอดจนขออภัยโทษ ให้พวกเขาได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และความเมตตาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตาแก่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ และคำพูดที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือวัตตรดดีอันฮุม รอฎิยัลลอฮุอันฮุม เราจะต้องวิงวอน ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัยแก่พวกเขา นี่คือเอกลักษณ์ หรือแนวทางของชาวอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ที่พวกเขาให้ความสำคัญ กับการขออภัยโทษให้แก่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อยู่ในหนังสืออัสซอริมอันมัสลูนของท่านชัยขุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์หน้าที่หนึ่งพันแปดสิบห้า ท่านเชคซอเลห์ซินดี ฮะฟิซะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวอีกว่า วะซาลิกะอันนะฮูลัมมาอิมตะลัตกุลูบุลมุสลิมีนมะฮับบะตันวะตักดีรันลิอัศฮาบิมุฮัมมัดอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามรอฎิยัลลอฮุอันฮุม ฟาฎัตอันซินะตุฮุมบิดดุอาอิละฮุม วะละฮิจัตบินอิสติฆฟาริละฮุม ท่านได้กล่าวว่า เมื่อ หัวใจของเหล่าบรรดามุสลิมีน พวกเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก และการให้เกียรติแก่เหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พวกเขาจะ วิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เหล่าบรรดาซอฮาบะห์นั้นพระองค์ทรงพอพระทัยแก่พวกเขา และเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเมื่อเวลาพวกเขาให้ความสำคัญกับการวิงวอนแก่เหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะสังเกตได้ว่าคำพูดของพวกเขา เต็มเปี่ยมไปด้วยการวิงวอนให้แก่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ และความมุ่งมั่น และมัน ในการขออภัยโทษให้แก่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังที่มีคำพูดของท่านอิบนุลมุบารอกรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านคือเป็นสลัฟท่านหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านได้กล่าวว่าวะลาอาซาลุละฮุมมุสตัฆฟิรันอะบะดันกะมาอุมิรตุบิฮิซิรรันวะอิอลานันฉัน ยังคง เป็นผู้ที่ขออภัยโทษให้แก่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ตลอดไป เสมือนที่ฉันนั้นถูกสั่งใช้ ให้ขออภัยโทษแก่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ไม่ว่าจะเป็นเปิดเผยหรือซ่อนเร้น อยู่ในหนังสือดีวานอิบนุลมุบารอก ลำดับที่ยี่สิบเอ็ด นี่คือแนวทางของชาวอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ฮัตตาอินนัตตรัดดีอัตฮาดุอาอันคอซันบิฮิมวะอุรฟัน บรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน จวบจนถึงปัจจุบัน พวกเขาจะอะไร ใช้คำพูด โดยการดูอาให้แก่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์นั่นก็คือรอฎิยัลลอฮุอันฮุเมื่อเวลาถูกพาดพิงรายชื่อหนึ่งรายชื่อใดจากเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ พวกเขาจะตามหลังด้วยกับรอฎิยัลลอฮุอันฮุขออัลลอฮ์ทรงพอพระทัยแก่พวกเขา ดังนั้นคำหรือประโยคเหล่านี้ถือเป็นประโยคที่ เจาะจงเฉพาะสำหรับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในประโยคของการขอดุอารอฎิยัลลอฮุอันฮุ และเป็นเหมือนกับขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวซาลัฟในอดีตจนถึงจวบจนปัจจุบัน ลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ในหนังสือซินซิละห์อันอาฮะดีษอัลฎออีฟะห์ของท่านอิหม่ามอันบานีเล่มที่สิบเอ็ดหน้าที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ การเจาะจงประโยคที่ว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮู แก่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยถือเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่ถูก พูดถึงกัน และเหล่าบรรดานักวิชาการในอดีตพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถูกรู้กันรู้กันดี ว่าเมื่อเวลา รายชื่อของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยถูกอ้างถึงถูกพูดถึง จะตามไปด้วยรอฎิยัลลอฮุอันฮุมรอฎิยัลลอฮุอันฮุขออัลลอฮ์ทรงพอพระทัยแก่พวกเขา ไม่ว่าบรรดานักวิชาการ หรือบรรดาบุคคลทั่วๆไป ว่าอัมมามินไฮซุนจาวาสฟะอินนะฮูยะยูซุตตะรัดดี อันไกริฮิมอัยดอน การกล่าวรอฎิยัลลอฮุอันฮุหรือรอฎิยัลลอฮุอันฮุม ก็ถือเป็นสิ่งที่อนุญาตเช่นเดียวกันอื่นจากเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ อยู่ในหนังสืออันมัจมุอะของท่านอิหม่ามอันนะวะวีเล่มที่หกหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ท่านเชคได้กล่าวว่าฟะลายากาดู ยัซกุรุอะฮะดุนมินฮุมอิลลาชุฟิอะอิสมุฮ บิรอฎิยัลลอฮุอันฮุไม่มีใครพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเหล่าบรรดานักวิชาการเมื่อเวลาอ้างถึงหรือกล่าวถึงพาดพิงไปยัง บรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือเมื่อเวลา พูดถึง ประโยค คำพูด ที่มีคนระบุชื่อของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เนี่ย จะต้องตามด้วยประโยคที่ว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮุขออัลลอฮ์ทรงพอพระทัยแก่พวกเขา นี่คือจุดเด่นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเอกลักษณ์ของแนวทางอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ เมื่อเวลารายชื่อเมื่อเวลาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกกล่าว เราจะต้องอะไรศอลาวาตให้แก่ท่านนบีเมื่อเวลาคำพูด ของคนหนึ่งคนใดอ้างถึงคำพูดของท่านนบีท่านนบีมุฮัมมัดเราก็จะต้องอะไร ศอลาวาตให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้น เหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เช่นเดียวกันเมื่อเวลาถูกพูดถึงเราจะต้องอะไร กล่าวประโยคในการขอดุอาให้แก่พวกเขาพระองค์ทรงพอพระทัยแก่พวกเขาขออัลลอฮ์ทรงพอพระทัยแก่พวกเขา วะฮาซามิมมาอัตบะกะอะลัยฮิลมุสลิมูน นี่คือถ้อยคำที่บรรดามุสลิมูนนั้น เปล่งออกมาพูดออกมาเมื่อเวลากล่าวถึงเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันเนื่องจากอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านลิอันนัลลอฮะอัคบารนาบิริฎอฮุอันฮุม อันเนื่องมาจากว่าอัลลอฮ์ ได้แจ้งให้เราทราบว่าพระองค์นั้นทรงพอพระทัยแก่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ โดยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรอดูอัน อัลลอฮ์ได้ทรงพอพระทัยแก่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และบรรดาเหล่าบรรดาซอฮาบะห์พวกเขาได้พอพระทัยต่ออัลลอฮ์ อยู่ในซูเราะตุลมุญาดะละห์องค์การที่ยี่สิบสอง ท่านอิหม่ามอัชชาวกานีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวดีมากพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ท่านได้พูดว่าวะกอดญัรรัตอาดะตุจุมฮูริฮาซินอุมมะ วัสสวาดุนอะศอมินซะลฟิฮาวะคอลฟิฮาอะลัตตะรัดดีอานิศศอฮาบะฮ์วัตตะเราะฮุมอะลามันบะดิฮิมวัดดุอาอิละฮุมบิมัฆฟิเราะติลลาฮิวะอัฟวิฮ ท่านอิหม่ามอัชชาวกานีท่านได้กล่าวว่า ถ้อยคำหรือประโยคที่ว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮูถือเป็นขนบธรรมเนียมของเหล่าบรรดานักวิชาการส่วนใหญ่ที่อยู่แนวหน้าในประชาชาตินี้ วะสวาดุนอะซอม และบรรดานักวิชาการ ที่เป็น คนกลุ่มมากหมายถึงบรรดานักวิชาการที่อยู่ในแนวทางอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์บรรดานักวิชาการที่อยู่บนความถูกต้อง ที่ไม่ได้แตกแถว จากเหล่าบรรดาซอฮาบะห์หรือบรรดาซาลัฟในอดีต กลุ่มชนหมู่มากหรือจำนวนมากในยุคนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน และคนที่แตกแถวคนที่เลยเถิดหรือหย่อนยาน ในจุดยืนเหล่านี้เนี่ยจะไม่ถูกนับ ว่าพวกเขาคือกลุ่มชนหมู่มาก นั่นก็คือกลุ่มชนที่แตกแถว ไม่ว่าจะเป็นบรรดานักวิชาการในยุคแรก หรือบรรดานักวิชาการในยุคหลัง ในประชาชาตินี้ พวกเขาตั้งปฏิฐาน หรือมติเอกฉันท์ จะต้องปฏิบัติเมื่อเวลาเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยถูกพูดถึง ด้วยกับคำว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮุม และวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์นั้น ทรงประทานความเมตตาแก่พวกเขา หลังจากบรรดานักวิชาการหรือบรรดา ตาบีอีนบรรดาในยุคหลัง บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยพวกเขาจะกล่าวว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮุ แต่ ถ้าหากว่าในยุคหลังจากเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ตาบีอีนอัตบะอุตตาบีอีน พวกเขาจะกล่าวว่ารอฮิมะฮุลลอฮ์ ดังที่เราเมื่อเวลาพูดถึงคำพูดของท่าน อิหม่ามอบูฮานีฟะห์เราก็จะพูดว่ารอฮิมะฮุลลอฮ์ขออัลลอฮ์ทรงเมตตาแก่เขา เมื่อเวลาเราพูดถึงอิหม่ามอะห์มัดเราก็จะพูดถึงว่ารอฮิมะฮุลลอฮ์ เมื่อเวลาเราพูดถึงอิหม่ามอัชชาฟีอี เราก็จะพูดถึงรอฮิมะฮุลลอฮ์เมื่อเวลาเราพูดถึงอิหม่ามมาลิกบินอานัสเราก็จะพูดถึงว่ารอฮิมะฮุลลอฮ์ในประโยคขอดุอาให้แก่พวกเขาได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัดดุอาอูละฮุมบิมัฆฟิเราะติลลาฮิวะอัฟฟิ และการขอวิงวอนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเขานั้นได้รับการอภัยโทษ และการปลดเปลื้องบาปต่างๆที่พวกเขาได้ผิดพลาดไป กะมาอัรชดะนาอิลาซาลิกะบิกอลิฮิซุบฮานะ ท่านอิหม่ามอัชชาวกานีท่านได้กล่าวว่า ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงชี้ทางนำ ได้ทรงแนะนำ ไปยังถ้อยคำที่สอดคล้องกับ คำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์กล่าวว่า วัลลซีนะจาอูมินบะดิฮิมยะกูลูนะร็อบบะนะฆฟิรลานะ วะลิอิควานินัลลซีนะซะบะกูนาบิลอีมานวะลาตัจอัลฟีกุลูบินะกิลลัลลิลลซีนะอามานูอยู่ในซูเราะตุลฮัชรองค์การที่สิบ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าและบรรดาผู้ซึ่งได้ปรากฏหลังจากพวกเขาหมายถึงหลังจากเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยะกูลูนพวกเขากล่าวว่ายังไง โอ้ผู้อภิบาลของเราโปรดทรงอภัยโทษแก่เรา และเหล่าบรรดาพี่น้องของเราซึ่งพวกเขานั้นได้มาก่อนเรา ศรัทธาก่อนเรา และพระองค์อย่าทรงทำให้หัวใจของเรา มีอคติเครียดแค้น ต่อเหล่าบรรดาผู้ที่ได้ศรัทธาแล้ว นี่คือแนวทางของชาวอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยู่ในหนังสือของท่านอิหม่ามอัชชาวกานีฟัตฮุลกอดีรเล่มที่สี่หน้าที่สามร้อยสอง ท่านเองก็ได้อธิบายอัลกุรอานหนังสือตำราของท่านมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านดังนั้นถือเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง ที่บ่งบอกถึงแนวทางอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ในการขอดุอา ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เหล่าบรรดาซะลัฟในอดีตได้รับความเมตตาได้รับความอภัยโทษ และได้รับการพอพระทัยจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในสิทธิที่เจ็ดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็จะมาพูดถึงอินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้านั่นก็คือในหัวข้อประเด็นอัสซุกูตูอันคอตออีฮิมคือการเงียบ สิ่งที่เกิดขึ้นความผิดพลาดของพวกเขา หรือสิ่งที่สะดุดหกล้มของพวกเขา วะกัดดิตตอรฟิอัมมายุชอิรุบิซาลิก และลดสายตาไม่อคติ ในสิ่งที่จะทำให้เกิดผลเสีย ในสิ่งที่จะทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ดังนั้น ประเด็นเหล่านี้ก็ถือเป็นประเด็นที่มีความสำคัญเช่นเดียวกัน เพราะเหล่าบรรดาซอฮาบะห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน คือปุถุชนคนธรรมดาคนหนึ่ง แต่พวกเขามีโอกาสได้อยู่ร่วมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อเป็นมนุษย์ย่อมที่จะมีผิดมีถูก เป็นธรรมดา เมื่อเรารู้ว่าพวกเขามีผิดมีถูกเราก็จะต้องนำบทบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานำมาใช้ ไม่ใช่กล่าวว่าพวกเขามีผิดบางคนเนี่ยไปผ่านในเรื่องของอะไร ความน่าเชื่อถือในหลักการศาสนา มองว่าพวกเขานั้นไม่มีความน่าเชื่อถือในการรับความรู้จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หรือแบบอย่างความเข้าใจของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์จนกระทั่งบางคนคิดว่าเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยตกศาสนาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน แนวทางของชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ พวกเขา นำบทบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานำมาใช้สำหรับบรรดาผู้ที่ผิดพลาด เมื่อเรารู้ว่าใครที่ผิดพลาด บทบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือการเปิดประตูแห่งการกลับเนื้อกลับตัวการขออภัยโทษการขออาลุเกโทษ และเราจะต้องมองในแง่ดีว่าเหล่าบรรดาซอฮาบะห์นั้นพวกเขาคือกลุ่มแนวหน้าที่รู้สึกผิดเมื่อเวลากระทำความผิดและกลับเนื้อกลับตัวก่อนใคร ไม่เหมือนคนในยุคหลังพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน พวกเขาไม่รู้สึกรู้สาว่าตนเองนั้นผิด ไม่รู้สึกรู้สาว่าตนเองนั้นมีแผลอยู่ในหัวใจ แต่ต่างจากเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ที่มีเรื่องราวมากมายเหล่าบรรดาซอฮาบะห์หลายต่อหลายท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเมื่อเวลารู้ว่าตนเองนั้นผิดผิดพลาดฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเช่นท่านมาอิส และ ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่เป็นผู้หญิงนั่นก็คืออัลกอมีดียะห์ ผิดประเวณีต้องการที่จะให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ลงโทษเพื่อที่จะ ลบล้างความผิด ในโลกดุนยา มีความรู้สึกว่าตนเองนั้นผิด และเหล่าบรรดาซอฮาบะห์หลายต่อหลายท่านเมื่อเวลารู้สึกผิด หัวใจของพวกเขานั้น มีความคับแคบต้องการที่จะให้ท่านนบี ขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเขานั้นได้หลุดพ้นจากบาปต่างๆเรื่องราวมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ มีผิดมีถูก แต่ความผิดของพวกเขา ถูกลบล้างด้วยกับการอภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงอภัยโทษ ถูกลบล้างด้วยกับความดีงามต่างๆที่พวกเขาได้เสียสละได้ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ ถูกลบล้างอันเนื่องจากความดีต่างๆมากมาย โอกาสต่างๆที่พวกเขาได้อยู่กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราจะต้องไม่มีอคติต่อเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เราจะต้องมองในแง่ดีเหมือนกับที่เรานั้นมองในแง่ดีต่อตนเอง เมื่อเวลาเรากระทำความผิดแล้วเราอภัยโทษขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเรามั่นใจว่า ผู้ที่กระทำความผิดแล้วกลับเนื้อกลับตัวเสมือนว่าเขานั้น ได้ไร้ซึ่งมลทิน เราจะต้องไม่เชื่อว่าเหล่าบรรดาซอฮาบะห์นั้นเป็นผู้ที่มะซูม หรือเป็นผู้ที่ปราศจากความผิด เพราะ สิทธิ์เหล่านี้เฉพาะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้นบรรดาอัมบิยะห์เท่านั้น แต่บุคคลอื่นๆพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เราจะต้องมีบทบัญญัติ มาเป็นจุดยืนของเรา เมื่อเวลาเราพบกับความผิดพลาดของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เมื่อเวลาเรารู้สึกว่าพวกเขานั้นมีความผิด และไปผ่านในเรื่องของ ในเรื่องของความน่าเชื่อถือในเรื่องของอันอาดาละดังนั้นนี่คือสิทธิ์หนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่เรานั้นได้พูดถึงในคราวก่อน เราจะต้องเชื่อว่าบรรดาซอฮาบะห์นั้นพวกเขาอยู่บน ความที่อะไรพวกเขาอยู่บนอันอาดาละความน่าเชื่อถือความยุติธรรม ความเคร่งครัดในเรื่องของหลักการศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อใดที่พวกเขาผิด เราจะต้องกล่าวว่าอัตตาอิบกะมันลาซัมบะละดังที่ท่านนบีได้กล่าวว่าผู้ที่กลับเนื้อกลับตัว เสมือนว่าเขานั้นได้ไร้มลทิน เหมือนที่เรากลับเนื้อกลับตัวพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็จะต้องมองในแง่ดีต่อตัวของเราว่าเมื่อเวลาเราสำนึกผิดและกลับเนื้อกลับตัวจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กลับเนื้อกลับตัวไปยังอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะต้องมองในแง่ดีต่ออัลเลาะห์ว่าพระองค์นั้นทรงอภัยโทษแก่เรา และเราจะต้องมองในแง่ดีว่าเรานั้น อัลเลาะห์ทรงลบล้างความผิด ไม่ว่าความผิดใดก็แล้วแต่ เมื่อเรามองในแง่ดีมีอคติต่อตนเอง เราก็จะมีอคติต่อผู้อื่น ไม่เบียดเบียนผู้อื่นเราจะมองผู้อื่นนั้นในแง่บวก เมื่อเวลาเรามองอคติต่อตนเองเราก็จะมองอคติต่อผู้อื่นเช่นเดียวกันดังนั้นขอฝากอินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าสิทธิที่เจ็ดเราก็จะมาพูดถึงในจุดยืนเหล่านี้ถือว่าเป็นประเด็นที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันเพราะ สิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นมีจุดยืนเหมือนกับชาวซาลัฟในอดีตก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์